อืมได้มา ก็มีอยู่ก็มีเยอะแล้วนี่นาก็เอ้ยเยอะอยู่นี่ ไม่บ้าไม่ฟ้าผมมันเล็กแค่นี้ จะช่างมาเถอะนะไปหาเนื้องัวกันดีกว่า ไม่ใช่เนื้องัวครับเอ่อสัตว์เลี้ยงนะสัตว์เลี้ยง เออ ไปไป เดี๋ยวเวลาหาเนื้อแล้วระหว่างรอกระจอกกันนะแล้วก็ไปทำภารกิจกันนะจะไม่ต้องเสียเวลาไปหาหลายรอบเลยกันนะ ต้องทำในอย่างเดียวภายในหนึ่งวันเนี่ย เออจึ๊บจึ๊บจึ๊บพอดีผมน่าจะไม่มีเรื่องอะไรเพราะว่า ก็ง่วงนอนนิดหน่อยครับพอดีนะ เออชึบ โอ้ยเหล็กยังไงวะ เออ งัวมันไหนเหมือนวะเนี่ยปกติผมไม่ค่อยเห็นงัวเลยไงประเด็น งัวมันเกิดแถวนี้ไหมอ่ะ เนี่ยเสามันโซยไปหมดแล้วป่ะเนี่ย โอ้ยไม่มีงัวเลยสเต็กสเต็กไปไหน สเต็กนายไปไหน โอ้โห มือสเต็กมีสองขาเนี่ย สองขา ตัวเบลเริ่มเลย ไม่เบลเริ่มอ่ะ โอ้ย เฮ้ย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  ผมเจอ ทางตันด้วยประเด็น เดี๋ยวผมฉลาดกว่าว่ะ เออนี่สินะสติปัญญาผมมันค่อนข้างสูงนะพวก อยู่นี่ไปตลอดชาติการเถอะจึงงัวแล้วก็ได้ โอ้ย เนี่ยเสาจริงๆแล้วผมมาตรงนี้ทำไมวะเนี่ย งัวมันเกิดตรงนี้จริงเหรอ อืมก็แค่คิดก็แค่สงสัย เออ นี่ก็โดนข้ามเขาไปแล้วกันนะนะพอดีไม่ค่อยข้ามเขาฮะ เออขึ้นก็ไปไปไป แล้วน่าจะได้เห็นสักตัวหนึ่งอะ มันนี้ไม่เห็นไม่ได้นะผมต้องเกยอะผมต้องการอะ ผมต้องการไอ้ชาร์จ ผมโดนไม่ดีผมต้องการการันตีอะ การันตีเลยอะ อุ้ย เจ้าถิ่นมาได้ไงมันเนี่ย ดิกดิกเลยอาหารใส่อาหารดิกดิกเลย เจ้าถิ่นดูไหม ประเด็นคือ เขาเห็นเราเป็นคู่หลีปะ อ่า เออน่าจะรู้แล้วนะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นแล้วมันกระจกหายไปเออโอเคหายไป เอ้ยเรื่องเมื่อหมามันก็มีหนังใช่ไหมคน เราควรจะแก่มันดีกว่านะ เออแต่ว่ามันหมาผู้ชั่วดีเอ้ยสีแดงเลย ต้องไปตรงไหนดีมั้ย คือประเด็นคือ ไม่โอนี้มันไม่ค่อยจะมีอะไรมากเท่าไหร่ฮะไม่มีงัว ประเด็นคือมันไม่ค่อยมีงัว ผมต้องไปหาตรงที่งัวมันเพิ่งสปอนใหม่ๆเลยนั่นแหละคือปัญหาคือ มันจะหาตรงไหนดี ทะเลทรายงัวมันคงไม่เกิดแล้วนะถ้างัวเกิดผมก็จะเห็นแต่กระดูกอะกระดูกอะน่าจะเหลือแต่เหลือแต่ผงแล้วตอนนั้นกระดูกเลยถ้าผมไปหาทะเลทรายกลางนู้น ให้ผมมาหาตรงนี้ก็เหลือแต่กระดูกเหมือนกันนะแต่กระดูกที่เป็นเศษกันอะ ผมต้องหาสถานที่มันมีแต่เนื้อไม่มีกระดูกได้ไหมอะ เออขอเป็นตัวเป็นๆเถอะ ก็ผมต้องข้ามทวีปไปนู่นเลยอะ แล้วประเด็นคือข้างล่างนี่มันมีแต่อสูรลายอะ อสูรลายเต็มไปหมดเลยอะ ก็โอ้โหก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่เพราะว่า ดาบเพชรหนึ่งอันเนี่ยนะพอจะสู้กับไอ้พวกปลานั้นได้อะ ขนาดเสาตัวหมูเด้งนั้นยัง ตีเกือบตายอ่ะ อี กอผมก็เคยพังแล้วอ่ะ ว่ามันผมมันเชี่ยหน้าทางจังเลยวะนะ เอาว่ายน้ำไปกันนะ เอ้ยว่ายน้ำไปก่อนนะว่ายน้ำไปก่อนไปกันครับเดี๋ยวเจออะไรก็ ใครว่ากันทีหลังนะครับ ปากนี่ ปาก ปากอืมเห็นแล้วเห็นเห็นแล้วก็หมั่นไส้นะ แต่หมั่นไส้ไม่ได้อากาศมันเยอะก่อนนะโอ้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  ปากนี้มันวิ่งเล่นนะฮะวิ่งวิ่ง วิ่งโอ้ยวิ่งพูดถุยอะไรวะน่ะพูดอะไรฮะ มัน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 อีกแล้วมันอีกแล้วโอ้ยที่นี่โอ้ไม่ใช่ปลาว่ะ อันนี้ไม่ใช่ปลา อันนี้บิ๊กเบิ้มเลยอะมันส่งเข้าไปเลยอะไม่กาดอะโอ้ย เฮ้ยว่าผมต้องพาผู้ช่วยแล้วนะ เหยื่อไม่มีอะพอดีผมต้องเป็นเหยื่อแทนแล้วเนี่ย เฮ้ยพอไม่มีผู้ช่วยไม่มีเหยื่อเลยฮะ เหยื่อ เฮ้ย น่าเศร้าน่าเศร้าน่าเศร้ามากเลยเพราะนั้นใช่ไหมพี่เจดอก ไม่รู้เองชื่ออะไรนะแต่ว่า เออเป็นเหยื่อให้แม่พอดีมีกระดูกนะ กระดูกไหม รับค่าจ้างนะเฮ้ยกระดูกเสียเลย คุ้มนะ แล้วทำหน้าเองขนาดนั้นด้วย เฮ้ย ดูดิ เกียร์มันอะ เอ้ยไม่ต้องมาหันด้วยเขาไม่จะของเองซะหน่อย เอานะผมต้องว่าผมต้องควรจบคลิปไปเลยกันนะซึ่ง ผมต้องต้องขอจบคลิปไปเลยกันนะก็ เนื่องจากว่า มีเวลาไม่พอนิดหน่อยก็ ก็ขอจบคลิปไปเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามแหละเอาไว้คลิปหน้านะซึ่งผมต้องขอไปก่อนครับตอนนี้ก็มีของแล้วนะนี่สุดก็ได้มาแล้ว ก็ไปก่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ตามมาแหละเอาไว้คลิปหน้านะซึ่งก็ไปก่อนนะบ๊ายบายเฮ้ยเจ้าหมาอย่าอย่าไปหยิบสิเออเดี๋ยวมันก็มีตัวอะไรเข้ามาหลอกนะโอเคครับตายแล้วไปแล้วกันบ๊ายบาย